สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวล่างนะครับเทียบชน5สูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเอามาทดแทนสูตรเก่าที่หลุดไปนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ใครชอบสูตรไหนค่อยเลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับเพราะแต่ละคนอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง5สูตรกันเลยนะครับสูตรที่1ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3บวก1สูตรที่2ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่าง2ครั้งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก7สูตรที่3ใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3บวก2นะครับสูตรที่4ใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกหลัก10บน2ครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก6บวก3สูตรสุดท้ายในสูตรที่5นะครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลัก10ล่างบวกหลัก10หน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก6บวก2มาดูสถิติ ย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก64นะครับผมก็ประมาณ 11-12 งวดนะครับงวดแรกเนี่ยนะครับผมทั้ง5สูตรเลยนะครับชนที่เลข0นะครับได้เลข0ตัวเดียวนะครับ แล้วเลขท้าย2ตัวล่างออก64นะครับ64ก็คือแต้ม0นะครับ6บวก4ได้10แต้ม0ก็นี่ถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรกแต้ม0งวดถัดมานะครับทั้ง5สูตรเลย ชนที่เลข8นะครับ8 8 8นะครับนี่ได้เลข8ตัวเดียวนะครับ ก็ออก08นะครับ08ก็คือแต้ม8นะครับก็ถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมานะครับ ทั้ง5สูตรชนที่แต้ม5นะครับมีแต่เลข5ทั้งนั้นนะครับตัวอื่นนะไม่มีนะที่จะมาชนกันได้เยอะขนาดนี้นะครับ แต้ม5ออก14นะครับ1บวก4ได้5แต้ม5ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมานะครับ ทั้ง5สูตรเลยนะครับชนที่แต้ม3นะครับ ได้ แต้ม3ตัวเดียวนะครับออก58 5บวก8ได้13แต้ม3ก็ถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับทั้ง5สูตรเลยนะครับชนที่แต้ม1นะครับเลข1เป็นเลขที่เยอะที่สุดออก47นะครับ4บวก7ได้11แต้ม1นะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง5สูตรก็ชนที่แต้ม1ตัวเดิมนะครับออก92 9บวก2ได้11ก็แต้ม1นะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง5สูตร ชนที่แต้ม8นะครับ8 8 8 8 8นะครับเยอะที่สุด ออก80นะครับ8บวก0ได้ก็ได้8แต้ม8ก็เข้านะครับ ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง5สูตรเลยนะครับชนที่แต้ม0ได้เลข0เป็นเลขเด่น ออก55นะครับ5บวก5ได้10แต้ม0ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง5สูตร ชนที่แต้ม0นะครับออก73 7บวก3ได้10นะครับก็แต้ม0ก็ถูกต้องอีกนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง5สูตรชนที่แต้ม8นะครับ แล้วเลขท้ายออก99 9บวก9ได้18แต้ม0แต้ม8ก็เข้าอีกนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับผมทั้ง5สูตรเลยนะครับ ก็ชนที่แต้ม8นะครับ8 8 8 8 8นะครับได้เลข8ตัวเดียวออก71นะครับ71ก็แต้ม8นะครับบวกกันได้8ก็ถูกอีกนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับที่ออก65นะครับ สูตรที่1 7 701สูตรที่2 018สูตรที่3 691สูตรที่4 281สูตรที่5 179นะครับ เลข7เนี่ยไม่มีนะครับเลข0มีแค่2สูตรเลข1เนี่ยมันเลขที่ชนเยอะที่สุดเลข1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 แล้วก็เลข1นะครับดังนั้นเนี่ยเลข1เป็นเลขที่ชนเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ผลรางวัลออก165นะครับ65 6บวก5ได้11แต้ม1นะครับนี่ก็สถิติ ก็เข้าดีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งวดนะครับถือว่าเยอะเกิน10งวดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณแนวทางงวดใหม่นะครับในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับว่า แต้มรวม2ตัวล่างสูตรใหม่ทั้ง5สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรสูตรที่1นะครับ หลักพันเลข3หลักหน่วยหน้าครั้งที่1เลข0ร้อยหน้าครั้งที่2เลข7แล้วก็ร้อยท้ายครั้งที่1เลข2ร้อยท้ายครั้งที่2เลข1แล้ว10ท้ายครั้งที่2เลข8 3บวก7ได้10นะ12ก็เป็น12 12บวก1 13 13บวก8นะครับ21ได้เลข1ตัวแรกนะครับสูตร บวก3บวก1นะครับสูตรบวก3บวก1 1บวก3ได้4 4บวก1ได้5 1 4 5นะครับในสูตรที่1 1 4 5ตัวไหนจะมาก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับมาดูสูตรที่2ก่อนนะครับ สูตรที่2ใช้หลักพันเลข3บวกหลักหน่วยบนเลข9บวก10ล่าง2ครั้ง6 6 12บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข2 10ท้ายครั้งที่1เลข6 9 3บวก9ได้12 12บวก12เป็น24 24 25 26 26บวก6 32ได้เลข2ตัวแรกนะครับสูตรที่2 บวก1บวก7นะครับบวก1บวก1บวก7นะครับ2บวก1ได้3 3บวก7ได้10นะครับ2 3 0นะครับคือผลลัพธ์ในสูตรที่2ได้2ได้3ได้0ตัวเลขสูตรที่1กับสูตรที่2ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรที่3ก่อน สูตรที่3ใช้หลักพันบวกกัน2ครั้ง3 3ได้6นะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่1เลข5บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข2บวก10ท้ายครั้งที่1เลข6บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข1และบวก1คงที่นะครับ6บวก5ได้11 11 12 13 13บวก6ได้19 19 20 20 21นะครับ21ได้เลข1นะครับสูตรที่3สูตรที่3นี่ บวก3บวก2นะครับ บวก3บวก2 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6 1 4 6นะครับสูตรนี้ได้1 4 6งวดแรก สูตรแรกนี้ได้1 4 5นะครับสูตรที่2ได้1 4 6นะครับตัวเลขต่างกันแค่เลขเดียวนะครับมาดูสูตรที่4นะมาดูสูตรที่4ใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง4บวก4ได้8บวก10บน2ครั้ง1บวก1ได้2ร้อยหน้าครั้งที่1เลข5หน่วยหน้าครั้งที่1เลข0นะครับ8บวก2ได้10บวก5ได้15นะครับ ได้เลข5ตัวแรกสูตรที่4สูตรที่4บวก6บวก3นะครับ บวก6บวก3 5บวก6ได้11 1บวก3ได้4ได้5 1 4นะครับ สูตรที่4ได้5ได้1ได้4นะครับ ตัวเลข ก็คล้ายๆกันนะครับมาดูสูตรสุดท้าย ในสูตรที่5นะครับสูตรสุดท้ายในสูตรที่5ใช้หลักแสนเลข8มาบวกหลักหมื่นเลข4บวกหลักพันเลข3บวก10ล่างเลข6บวก10หน้าครั้งที่1เลข0บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข1และบวก1คงที่นะครับ8บวก4ได้12 12บวก3 15 15บวก6 21 21 22 23นะครับได้23ได้เลข3ตัวแรกนะครับสูตรสุดท้าย บวก6บวก2นะครับ สูตรสุดท้ายบวก6บวก2 3บวก6ได้9 9 10 11 3 9 1นะครับ ได้3ได้9ได้1ตัวเลขนะครับ มันไม่มีตัวไหนชนเยอะที่สุดนะครับ เลข1เยอะไหมครับเลข1 1นะครับนี่สูตรที่2ไม่มีนะครับ มีเลข1 1อยู่ประมาณ1 2 3 4นะครับ1มีอยู่4สูตร เลข2เลข2มีอยู่1ตัวนะครับเลข2มีแค่สูตรนี้2มี1สูตร เลข3เลข3มีอยู่2สูตรนะครับ1 2เลข4นะครับแล้วก็เลข5เลข6เลข4เลข4มี1มี2มี3นะครับเลข4มีอยู่3สูตร เลข5นะครับ เลข5มีอยู่1มี2นะครับเลข5มี2สูตร เลข6นะครับ เลข6มี1ตัวนะครับ เลข7มีไหมเลข7ไม่มี เลข8ไม่มีเลข9มีเลข9แล้วก็มีเลข0เลข7ไม่มีในนี้นะครับมีเลข9เลข9 1ตัวเลข0ก็1ตัวนะครับ1สูตรแล้วก็1สูตร ในงวดวันที่16นี้นะครับ ไม่รู้สูตรไหนจะมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วแต่ใครจะชอบ เลขไหนก็เลือกนำไปใช้งานเอานะครับ มีเลข1ที่เยอะที่สุด4สูตรรองลงมาเลข4 3สูตรครับ ส่วนสูตรอื่นก็ น้อยนะครับมีน้อย เมื่อกี้ก็ลืมทำแนวทาง สูตร แต้มรวม2ตัวล่างที่เป็นตัวเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะครับเอาไว้คราวหน้า แต้มรวมนะครับ แต้มรวมนะครับ2ตัวล่างนะครับ แต้มรวม2ตัวล่างที่มีตัวเดียวนะครับที่มีตัวเดียวนี่ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันเอาไว้คราวหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ เพราะว่าแต้มรวม3ตัวบนเนี่ยเข้าเป้ามาแล้วนะครับ แต้มรวม2ตัวล่าง ที่มีตัวเดียวเลยนะครับ สูตรใหม่เหมือนกันนะครับ แต้ม5เดี๋ยวผมลงให้ดูก่อนนะแต้ม5นะครับออก 14แล้วก็ แต้ม3ออก58แต้ม1ออก47แต้ม1อีกนะครับ ออก92แต้ม8ออก80แล้วก็แต้ม0ออก55ออก55แล้วก็ แต้ม0นะครับแต้ม0อีก ออก73แต้ม8แต้ม8ออก99แล้วก็ แต้ม8ออก71แต้ม8ก็ ออก71แล้วก็งวดล่าสุดแต้ม1ออก65แต้ม1ออก65สูตรนี้ เดี๋ยวจะลงให้อีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้อีกที ว่ามันจะได้ เลขอะไรนะครับ ชอบแนวทางก็กดติดตามช่องผมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สูตรนี้มันเป็นสูตร ที่เป็นแนวทางเดียวกับสูตรแต้มรวม3ตัวบนที่ได้ตัวเดียวนะครับแต้มรวม3ตัวบนที่ได้ตัวเดียวก็น่าจะ มาในแนวทางเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ เตรียมข้อมูลไม่ทันก็ลงให้ดูแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ มันได้แต้มเดียว มันได้แต้มเดียวเลยนะครับสูตรนี้ วันนี้ก็เลยลงให้ดูแต่แต้ม ที่เป็น3ตัวให้ก่อนเนาะ แต้มรวม2ตัวล่างที่เป็น3ตัวนี้ เอาสูตรนี้ไปก่อนที่แต้มตัวเดียวก็ เดี๋ยวเอาไว้ให้ดูอีกที เพราะว่างวดก่อนแต้มรวม2ตัวล่างที่เป็น5ตัวนะครับ หลุดนะครับนี้ผมลงแต้มรวมที่เป็น5ตัวให้ไปมันออก65นะครับ65แล้วมันหลุดนะครับมันไม่เข้า นี่ในนี้ไม่มี1นะครับงวดก่อนหลุด งวดนี้ก็เลยลงแต้มรวมที่เป็น3ตัวให้ก่อนนะครับเอาแต้มรวมที่เป็น3ตัวสูตรใหม่ทั้ง5สูตร นะครับ แต่ตัวเลขมันอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าใคร จะชอบเลขไหนก็ดูไปคร่าวๆก่อนนะครับดูไป เลือกดูไปก่อน งวดก่อนเนี่ยเข้าแต่แต้มรวม2ตัวบนนะครับงวดก่อนเข้าแต่แต้มรวม2ตัวบน นี่ไหมครับแต้มรวม2ตัวบนนะเข้านะงวดก่อนนะครับ แต้มรวม2ตัวบนที่เป็น5ตัวนะเข้านะครับงวดใหม่นี่มันได้90126นะครับอันนี้คือ แต้มรวม2ตัวบนนะครับ สูตรใหม่นี่เดี๋ยวลงให้อีกทีเนาะคราวหน้าแล้วกันนะครับ ที่เป็นแต้มรวม2ตัวล่าง ตัวเดียวนะครับ นี่ฝากไว้ก่อนสถิติอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดนะครับ10 งวด น่าจะใกล้เคียงกันกับตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 น่าจะตรงน่าจะใกล้เคียงกันกับสูตรแต้มรวม3ตัวบนนะครับสูตรที่ ยังเข้าดีแล้วก็เข้าต่อเนื่องมานี่ นะครับ มันได้แต้ม0งวดก่อนก็019นะครับ นี่เข้าดีเลยเนาะแต้มเดียวงวดนี้ก็ได้แต้ม8นะครับเป็นสูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งที่สุดยอดนะครับผม ซึ่งแต้มรวม3ตัวบน งวดนี้เนี่ยฟันไว้ที่เม็ดเดียวนะครับก็คือ297เป็นเลขที่น่าจะขายดีเลขหนึ่ง แล้วก็น่าจะหมดนะครับผมบอกได้หมดนะใครซื้อไม่ทันนะครับ297นะครับ ชุดตรงนะ หรือใครจะไปกลับเป็น279ก็ได้นะ279นี่ถ้าใครอาจจะซื้อกลับนะครับ แต่ผมชอบ297นะครับ297นี่คือเป็นชุดตรงเลยที่ทำไว้นะครับ ใครจะไปซื้อกลับก็ได้นะครับใครจะไปซื้อกลับก็ได้แต่หลักร้อยปักอยู่ที่เลข2นะครับ หลักร้อยปักอยู่ที่เลข2เพราะว่าแต้มมันได้แต้ม0ที่แต้ม8ตรงนี้นะครับนี่2บวก9ก็ได้11 11บวก7จะได้18นะครับก็คือแต้มนี้นะครับ เดี๋ยววันที่16เดี๋ยวมารอดูนะครับว่า จะมาไหมนะครับนี่ถ้ามาก็รวยยกช่องนะครับรวยยกช่องเลยฟันไว้เม็ดเดียวนะครับนี่ฟันไว้เม็ดเดียวเลย ส่วน2ตัวล่างนะครับส่วน2ตัวล่างก็จะฟันไว้เม็ดเดียวเหมือนกันนะครับ จะฟันไว้เม็ดเดียวเหมือนกัน แต่จะเลขอะไร ก็รอดูครับรอติดตาม ท่านใดชอบแนวทางสูตรคำนวณก็กดติดตามช่องไว้ก่อนนะครับ สูตรก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ แต้มรวม2ตัวล่างที่เป็น3ตัวก็เอาไปพิจารณาก่อนแล้วกันเนาะอันนี้นะครับ สูตรใหม่ทั้ง5สูตรเลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็ค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ